เรามาปรับคลื่นจูนคลื่นสมองกันเพราะว่าใส่โปรแกรมใหม่ ทำไมอีคิวซังถึงเกาหัวอย่างงี้ ใครรู้จักบ้าง ฮะ ฮะบางทีคิดแล้วไม่เกาอ๋อออกแล้วหรือว่า แต่มาไปดู YouTube แต่มาเอ๊ะทำไมแต่มาเกา อ๋อนึกได้แล้ว ทำไมใครบอกได้บ้าง ทำไมคนคิดไม่ออกถึงอีคิวซังถึงทำไมต้องอย่างนี้มันถึงคิดออกแล้วคนทำไมเกาตรงนี้มาปุ๊บมันถึงคิดออกทำไม คุณเอบอกว่าอะไรนะ กระตุ้นปลายประสาทใช่ไหมที่จริงจุดอันเนี้ยมันเป็นจุดอะไรนะจุดไทยเขาเรียกอะไรจุดเนี่ย กำด้นใช่ไหมเอ๊ะใช่ไหมกำเดา กำเดาอะ กำด้นใช่ไหมกำด้นสองจุดนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่ากำด้นใช่ไหม กำด้นเป็นจุดอะไร
ปกติเขาเรียกจุดท้ายทอย
จุดท้ายทอย
ว่ามันเป็นของเริ่มนะคะตรงนี้
จุดฐานกะโหลกอ่ะ
ฐานกะโหลก
เป็นจุดอะไรอ่ะ
มันเป็นจุดสัญญาณของราชสำนักค่ะ
ใช่ราชสำนักกำด้นใช่ไหม ของจีนนี่ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ เส้นไตเนี่ยมันจะมาไม่รู้จักไหนจำไม่ได้แล้วนะมันมาที่ อะไรนะเส้นอะไรที่มันมาจากทางอะไรเนี่ย ใช่ มาผ่านทางนี้ใช่ไหมที่รอบหูอะไรนะ สังเกตเวลาคนคิดลืมคิดลืมนะพอมาเกาเกาปุ๊บนี่ปุ๊บอ๋อคิดได้ละ ก็เหมือนกันที่จริง <coughs> เส้นพวกนี้อะไรอ่ะ โอเคอ่ะขึ้นมานี่ ใครมั่นใจว่า3 วันเนี่ยเรียนทำไม่ได้ไม่ใช่มั่นใจใครว่าทำไม่ได้บ้างลืมไป ทำไม่ได้ยกมือขึ้น ฟังไม่รู้เรื่อง You can do it today you can do it 3 วันเนี่ยใครทำได้บ้าง Can you do it เอาใครว่าทำได้ยกมือขึ้น I can do I can do I can do อ๋อนี่ can do เดี๋ยวจะมาเห็นแล้วมีคนหนึ่งละ เล่นเกมอยู่โอเคอันนั้น can ไม่ can แบบว่าทำไม่ได้ cannot do นั่นมีคนโอเคอ่ะเอามือวางลงอ่ะต่อไป เราเอาสวิตเซอร์แลนด์กันนะ test ดูกันยกขึ้นธรรมดานี่แหละ โอ้โหแรงดีเลยวางลงวางลง ต่อไปคิดใหม่ว่า โคตรหนักเลยยกไม่ขึ้นมันหนักมากๆเลย very very heavy very very heavy ใช่ใช่ยกไม่ขึ้นโคตรหนักเลย เดี๋ยวยกขึ้นเหมือนกันไหมเฮ้ยไปเติมน้ำใหม่ไหม <laughs> เอาใหม่ใหม่คิดใหม่โอ้มันหนักจริงๆยกไม่ขึ้นเลยหลับตาให้คิดหน่อยสิอย่าแม่แค่แต่มาพูดหนักมากๆยกไม่ขึ้นเลย โอ้โหอันนี้เริ่ม
ว้าวเอ้ยจริงอาจารย์
ยังเอาใหม่ต่อไปโอ้ยมันเบาโคตรเบาจริงๆเลย โอ้โหเอ๊ะทำไมมันต่างกันนะ ฮะจริงไหมจริงไหมจริงอ่ะอ๋อยังไม่เชื่อเดี๋ยวขอคุณแววมาคุณแววมา หลายหลายคน
จริงจริง จริงอะ
คุณแววจริงๆอ่ะ
ใช้จิต
คุณเจี๊ยบมือเดียวได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะสองมือแบบเนี้ยจับเนี่ย ตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรละยกธรรมดาธรรมดา โอเคต่อไปอธิษฐานจิตใหม่นะว่าถ้าฉันเรียนสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น ถ้าฉันเรียนนวด3 วันสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น เขียน เรียบร้อยยัง
สำเร็จยังไม่ขึ้น
สำเร็จยกไม่ขึ้นโอเค1 2 3
ขึ้นแต่
ฮะ อ้าวยกไปแล้วเหรอ เอาใหม่ ตอนนี้อธิษฐานใหม่โอ้ถ้าฉันเรียนสำเร็จขอยกลอยขึ้นเลย successful ยก up ฮะ จริงเลยเหรอโอ้แสดงว่าเรียนสำเร็จแล้วโอ้โห กลับไปใหม่
อยากเล่นกันนี่
บอกว่าอาจารย์เล่นมายากลเนี่ยมายากล how เราอยู่ can come you can come You can come you can you now what you think for not don't think everything upward don't think everything good put down now you want to think happy happy very very happy cannot up very happy yeah oh okay now again you think ooh really อะไรนะเบาๆอ่ะ ฮะ light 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 very light oh and another and another another now you thinking is today you learn the chiropractic successful very cannot up แบบว่ายกไม่ขึ้นอ่ะเรียนสำเร็จแล้วยกไม่ขึ้นอ่ะบอกเขาสิ translate สิ学完了这个学这个 chiropractic 这个会了起不起来成功了嗯
成功了可以拿吗？
拿不起来
After you learning this lesson, and you can you can up
โอ้ success put down put down 再一次现在呢，如果学成功了，哇，可以搬起来。
Okay, again, after you learn this, you can
Very easy อ่า
One, two, three.
โอ้ success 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 โอเคโอ้ยยังไม่มีคนไม่สำเร็จสักคนเลยเนี่ยสามคนสำเร็จหมดเลยเนี่ย เอาใครครับมขออ่ะมขอส่งตัวแทนมาอันนั้นเลยนั่นน่ะที่กำลังชี้คนอื่นเนี่ยมาเลยมาเลย ส่งตัวแทนมาเลย ส่งตัวแทน เอาแต่มาว่ามือเดียวก็พอละ มือ ฮะ เรามือเดียวได้ไหวไหวไหมมือเดียวจับแล้วยกขึ้นเลย ได้มือเดียวก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ยกขึ้นไหม ไม่ได้ลองดูกัน โอเคได้เอางี้ดีกว่านะยกขึ้นอย่างนี้ ตอนนี้พอยกขึ้นใหม่นะเอาอะไรดีอะแต่มากำลังคิดอยู่ นะ อ้าว
จะมีแฟน
ไม่ หนักหนักมากๆหนักไม่ยกไม่ขึ้นเลยยกยังไงก็ไม่ขึ้นเลยโคตรหนักโคตรพ่อโคตรแม่หนักเลยยกไม่ขึ้นเลย หนักเลย โอเค ต่อไปเบาเบามากเบาเหมือนนุ่นเลยเบาเหมือนหมอนเลยเบามากๆเลยยกนิดเดียวก็ลอยละ เฮ้ยมันลอยจริงด้วยเนี่ย ต่างกันไหมโอเคกลับไปที่เดิมใหม่ยกไปที่โน่นด้วย ใช่ใช่ใช่ ยกไปที่โน่นเลยโอเคเรามาดูหลายคนเรามายกดูละเดี๋ยวเราไปทดสอบยกก็ได้นะ ในประเทศไทยเนี่ยที่ไปตามวัดศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆน่ะเราจะเคยยกอะไรนะ ช้างใช่ไหมทางอีสานนี่มีเยอะใช่ไหมยกช้างเรานั่งคุกเข่าใช่ไหมผู้หญิงให้ อะไรนะ
ใช้นิ้วก้อย
ผู้หญิงให้ใช้ นิ้วชี้ ผู้ชายให้ใช้นิ้วก้อยใช่ไหมอธิษฐานจิตถ้าสำเร็จก็ขอให้สมปรารถนา อธิษฐานไม่สำเร็จ รอบสองยกขึ้นอีกไม่สำเร็จขอให้สม อะไรสำเร็จไม่ยกขึ้นไม่สำเร็จยกขึ้น แต่มาหาช้างตัวนั้นไม่เจอสักทีเขาซื้อที่ไหนไม่รู้
คนจีนโทรมาอาจารย์
คนจีนน่ะ
คนไข้เจ๊จิ๋ว
เหรอ รับไปเลยรับไปเลยไม่เป็นไร
เขาวางไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโทร <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะใครเคยยกมากใครเคยไปยกมาก แล้วเป็นไงบ้าง ตามอธิษฐานจิตใช่ไหมตามสำเร็จเลยใช่ไหม
ก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
เนี่ยอันนี้ก็ยังงงอยู่ ที่จริงพระพุทธเจ้าเราสอนว่านะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ไหน ใจใช่ไหมและศาสตร์ NLP เนี่ยเขาไปอะไรนะโอ้บางทีเราเคยเห็นไหมตอนที่ไฟไหม้บ้านล่าสุดนี่ที่สเปนโอ้ไฟไหม้ตึกไฟไหม้บ้านเวลาคนคนเดียวอะอะไรนะเจอตู้เย็นกลัวตู้เย็นไหม้อะรีบแบกตู้เย็นออกไปคนเดียวเลย หนักกว่าตัวเองอีกอะเป็น40 50 60 โลแบกออกไปได้แต่พอไฟดับปุ๊บให้แบกตู้เย็นเข้าไปแบกไม่ไหว เคยเห็นนี่ไหมเคยเห็นข่าวไหม เคยใช่ไหม บางทีแปลเขาฟังด้วยนะนี่แหละบางทีอะ เราว่าไงนะ เขาเรียกว่าไออะไรนะเขาว่าสมองคนเราอะไรมันมีอะไรนะ อะไรมีจุดอะไรที่ว่าตรงใต้สมองเนี่ยก้านสมองเนี่ยที่ว่าอะไรนะ ฮะ ต่อมไพเนียลใช่ไหมเนี่ยเรื่องจิตใต้สำนึกเรื่อง NLP ต้องมาคุยกับคนนี้ลืมไป อาตมาไม่ค่อยเอามาใช้เท่าไหร่อาตมาใช้แค่เนี้ยช่วงนี้ช่วงเดียวนะ โปรแกรมมันพวกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีที่เรามาใช้แรงกำลังเราที่เราบอกว่า lucky number เนี่ยเรามาใช้แค่ 30% นะอีก 90% เรายังทำไม่ได้นะเรายังไม่ได้กระตุ้นออกมาใช้นะถ้าเราได้กระตุ้นออกมาใช้ปุ๊บเนี่ยรับรองโอ้โหเราเป็น super power superman เลยนะว่าอะไรเนี่ยเหมือนกันเมื่อก่อนอาตมาจะเรียนจับกระดูกช่วงคอ อาจารย์ท่านแรกสอนเฮ้ยเพราะว่าเรียนเอวเรียนอกก่อนคอเนี่ยสอนทีหลัง สอนทีหลังปั๊บท่านก็จะขู่ด้วยนะไม่ใช่ว่าขู่หรอกท่านเตือนระวังนะคอเนี่ยจับไปแล้วอาจจะคอหักอาจจะตายอาจจะอัมพฤกษ์อัมพาต เฮ้ยอาตมากลัวมากเลยจับคอเนี่ยก่อนเรียนอาจารย์กลัว แล้วเสร็จแล้วกลัวอาตมาจะจับคอเป็นน่ะเกือบใช้เวลา5 ปีกว่าจะเป็น โอ้โหตอนหลังมาเจอ NLP เจออะไรปุ๊บเนี่ย เป็นยังไงบ้างเขาว่าต้องใส่โปรแกรม โง่ก็ใส่โปรแกรมว่าโอ้ยเราฉลาด รวยรวยรวยเราว่าเราฉลาดฉลาดเราใส่โปรแกรมไปหรือว่าอะไรนะสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วก็ว่าเฮ้ยตอนนี้เราสุขภาพแข็งแรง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 เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เราก็จะแข็งแรงขึ้นทุกวันเอ๊ะอาตมาก็ไม่เชื่อนะตอนหลังเมื่อก่อนอาตมาประมาณ17 ถึง 30 กว่าเนี่ยอาตมาไปหาหมอเกือบทุกวันนะป่วยเกือบทุกวันทุกอาทิตย์เลยต้องไปหาหมอหลังจากนั้นมาปั๊บเอ๊ะ เนี่ยช่วงมาเปิดมาคอร์สสอนมาเลยไม่ค่อยไปหาหมอเลยนะเพราะอะไรเราว่าเราแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเราก็แข็งแรง จนอีกอาตมาโง่จนเจ็บเนี่ยมา36 ปี ไม่มีตังในธนาคารก็ไม่เกิน300,000เดี๋ยวคนนั้นยืมไปก็หายไปเลยแล้วก็เซฟมาหายไปเลย ตอนหลังว่าเปลี่ยนโปรแกรมมาโอ้ยเรามีตังค์แล้วเรารวยแล้วมี100,000ก็รวยมีล้านหนึ่งก็รวย10 ล้านก็รวยคิดไปเถอะ10 ล้านรูปีนะ ลิกิตหรือว่า10 ล้าน รูปีอินโด รวยแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเรารวยหลังจากนั้นมานะอายุ31 40เนี่ยเริ่มมีเงินเก็บบัญชีปีละแสนปีละล้านปีละอะไรเก็บขึ้นเก็บขึ้นละ เพราะว่าแค่อะไรนะเปลี่ยนความคิดอีกแล้วสอนอีกนะเมื่อก่อนอาตมาใช้เวลาสอนนวดเนี่ยประมาณ11 วันทั้งหมดบางคนก็ยังไม่เป็นเลยโหทำแล้วทำอีกทำ4 วันก็ไม่เป็นเอ๊ะตอนหลังพอได้เรียนไปศาสตร์พวกอะไรนะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสมองเนี่ยเราบอกให้ลูกศิษย์ว่าเฮ้ยมันง่ายนิดเดียวง่ายมันปอกกล้วยเลยโอ้ง่ายมากๆเลยเห็นอาจารย์ทำใส่โปรแกรมมันก็ลอกสมองมันเฮ้ยมันง่ายมากฉันใช้เวลาแค่3 วันก็ทำเป็นละ ปกติฝรั่งมันเรียน6 ปีนะเราฉลาดไม่ฉลาด หัวเราะอะไรอ่ะเราต้องฉลาดสิเราต้องฉลาดกว่าฝรั่งเนี่ยเราเรียน3 วันจบละ ฉันมาเรียนที่มหาลัยของมันเนี่ย6 ปีเราไป search ดูนะ6 ปีแต่ของเรานี่ฟังทฤษฎีอาจารย์แดงพูดชั่วโมงหนึ่งอะไรนะดีโอพูดชั่วโมงหนึ่งอาตมาพูดสักชั่วโมงโอ้โหเข้าใจหมดเลยอนาตโมตมาโตมี่เลยรู้หมดเลย แล้วก็อะไรนะเรียนเสร็จแล้วนี่อาตมาเขียนไปแล้ววันที่29 29เดี๋ยวไปเลยมี80 คนรอพวกเราอยู่ใครไม่กลับไปนะใครจะอยู่ต่อนะเดี๋ยวอาตมาพาไปหักคอที่เถินบุรีเดี๋ยวใครไปบ้างลงชื่อที่คุณแอนนี่ด้วย รับรองแม้แต่หมอเลยนะ เมื่อก่อนมีหมอชื่อว่าที่พ่อแม่จ้างมาเรียนหมอนัด มาเรียนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ไปสอนที่ อุทัยธานีแต่มาจับให้แกขึ้นบนเวทีเลยแกมึนหมดเลยมึนตื้อเลยเอ๊ะสอนยังไงเนี่ยเพิ่งเรียนมาสดๆเนี่ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งอาจารย์พาขึ้นไปให้สอนคนละโอ้โหตอนหลังนี่ชำนาญเลยเก่งเลย เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่อะไรนะ ความคิดเรานะถ้าเราเห็นอาตมาทำครั้งแรกทำตรงนั้นว่าโอ้ยมันยากมาก มันก็จะยากนะอีกปีหน้ามันเรียนอีกก็จะยาก เหมือนกันเมื่อวานใครที่เคยมาทวนรอบสองเนี่ยอาจจะมีคิดโอ้ยมันทำยากเพราะว่าเขาก่อนมาเรียนมันไม่มีเตียง นอนกับพื้นทำลำบากแล้วตัวเขาตัวใหญ่ด้วยรอบนี้เลยจะมาซ้ำอีกทีหนึ่งมาเรียนซ้ำอีกที เพราะว่ามันมีเตียงมีอะไรมันจะง่ายขึ้นอะไรนะเนาะ ดังนั้นนะพยายามใส่โปรแกรมเลยว่าตั้งแล้วตั้งแต่วันนี้เลยบ่ายนี้เลยว่าโอ้ย3 วันเนี่ยเราจะทำให้ได้ทำให้ชำนาญทำให้สำเร็จเลย แล้วเราก็จะสำเร็จพอวันสุดท้ายเอ๊ะมันทำได้ยังไงเนี่ยเราจะงงเลยแต่ก็ไม่ต้องงงหรอกเพราะว่าเราสมองเราหลอกสมองเราไปแล้วบันทึกไว้แล้ว เหมือนกันเรื่องการเงินการทองการอะไรก็ทุกอย่างนะบางทีเนี่ยเราใส่โปรแกรมว่าสิ้นปีนี้เราอยากจะมีเงินสัก100,000สิ้นปีนี้เราอยากมีเงินสักล้านหนึ่งเราตั้งจิตไว้เลยเราต้องได้ล้านหนึ่งแสนหนึ่งอะไรเนี่ยปุ๊บพอสิ้นปีแล้วเรามาดูเลยเฮ้ยเงินมันเข้าบัญชีมาล้านหนึ่งทำไมเนี่ยอันนี้แต่มาเคยทดสอบแล้วเรื่องเงินนี่นะโอ้โหแม่นทุกที่เลยไปอเมริกาไปอินโดไปสิงคโปร์ตั้งเป้าไว้10,000 ดอลลาร์ไปอเมริกาตั้งเป้าไว้30,000 ดอลลาร์นี่แหละที่เราแบบว่าเครียดมากเลยขากลับเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินขนกลับมาไหนบางคนนี่ไปเที่ยวไปแล้วปั๊บเงินหมดเกลี้ยงตัวเลยแต่อาตมาไปที่ไหนนะขนเกือบเงินกลับมาไม่ได้นะเครียดเนี่ยนะ ฮะ ตามลูกศิษย์ไปด้วยนะโอเคอ่ะเปลี่ยนอ่ะต่อไป ใครจะขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทวนอีกนิดหน่อยแล้วก็จะขึ้นท่านอนหงายแล้วจะไวๆขึ้น ผู้ชายอ่ะอันนี้นี่สร้างไหล นี่สร้างไหลสร้างไหล นะไหล